เรื่องราวของคู่รักคู่หนึ่งในจังหวัดจันทบุรี ผู้หญิงเธอมีชื่อว่าพิมพ์พลอย และผู้ชายเขามีชื่อว่าอนันต์ พิมพ์พลอยมักจะตื่นขึ้นมาเตรียมอาหารเช้าให้อนันต์ ก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน พิมพ์พลอยเป็นหญิงสาวที่งดงาม และมีน้ำใจ เธอทำงานเป็นครูที่โรงเรียนประถมในเมือง เธอรักเด็กๆ และเป็นที่รักของนักเรียนทุกคน พิมพ์พลอยมีชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุข ทุกวันหลังเลิกงานเธอมักจะกลับบ้านมาทำอาหารเย็นร่วมกับอนันต์ ทั้งสองชอบทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น การทำสวนหลังบ้าน การออกไปเดินเล่นริมทะเล และการดูหนังที่บ้านในคืนวันเสาร์ อนันต์เป็นวิศวกรที่ประสบความสำเร็จ เขาทำงานในบริษัทวิศวกรรมใหญ่ในเมือง เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ และทุ่มเทในการทำงาน ความสามารถและความมุ่งมั่นของอนันต์ทำให้เขาได้รับการยอมรับและเคารพจากเพื่อนร่วมงาน เขามีบุคลิกที่อบอุ่นและมีน้ำใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนในชุมชน ทุกคนต่างชื่นชมและนับถือเขา ชีวิตคู่ของพิมพ์พลอยและอนันต์ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ ทั้งสองรักกันอย่างมาก และดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี วันหนึ่งพิมพ์พลอย วางแผนที่จะจัดงานฉลอง ครบรอบแต่งงานเล็กๆ ที่บ้าน โดยเชิญเพื่อนสนิทและครอบครัวมาร่วมงาน อนันต์รู้สึกตื่นเต้น และตั้งตารอคอยงานนี้เช่นกัน ในเย็นวันนั้น พิมพ์พลอยและอนันต์เตรียมอาหาร และตกแต่งบ้านอย่างละเอียด ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบและสวยงาม เพื่อนสนิทและครอบครัวที่มาร่วมงานต่างชื่นชม และยินดีกับความรักของทั้งสอง ทั้งพิมพ์พลอยและอนันต์รู้สึกมีความสุขอย่างมาก ในคืนนั้น พวกเขามองตากัน และรู้สึกว่าความรักของพวกเขาเข้มแข็ง และมั่นคง แต่ไม่รู้เลยว่าความเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือนในชีวิตของพวกเขาในไม่ช้า หลังจากงานฉลองครบ รอบแต่งงานผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ พิมพ์พลอยเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในพฤติกรรมของอนันต์ที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ อนันต์เริ่มกลับบ้านดึกบ่อยครั้ง เขาอ้างว่าเขาต้องทำงานล่วงเวลาเพราะโปรเจกต์ใหญ่ที่บริษัทต้องการให้เสร็จในเวลาที่กำหนด บางครั้ง เขาจะโทรมาบอกว่าจะไม่กลับมาทานข้าวเย็นที่บ้าน พิมพ์พลอย ก็เริ่มทำอาหารเย็นให้ตัวเอง และรับประทานคนเดียวมากขึ้น ไม่เพียงแค่นั้น อนันต์ยังเริ่มมีท่าทีที่หลบเลี่ยง เมื่อพิมพ์พลอยถามถึงเรื่องงาน หรือโปรเจกต์ที่เขากำลังทำ เขามักจะตอบสั้นๆ หรือเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างรวดเร็ว เวลาที่เขาอยู่บ้าน เขามักจะดูเครียดและเหนื่อยล้า มากกว่าปกติ คืนหนึ่ง หลังจากที่อนันต์กลับบ้านดึก พิมพ์พลอยพยายามถามเขาว่า เกิดอะไรขึ้น เขาตอบด้วยเสียงที่เหนื่อยว่า ก็แค่เรื่องงานนะพลอย ไม่ต้องกังวล แต่สายตาของอนันต์ดูเลี่ยงเลี่ยงและไม่สบตากับเธอ พิมพ์พลอยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและกังวล แต่เธอพยายามไม่คิดมากเกินไป เธอเชื่อใจอนันต์และคิดว่าเขาอาจจะแค่เครียดกับงานที่หนักมากขึ้นในช่วงนี้ วันหนึ่งขณะที่พิมพ์พลอยกำลังทำความสะอาดบ้าน เธอบังเอิญพบใบเสร็จจากร้านอาหารหรูในกระเป๋าเสื้อของอนันต์ ซึ่งเป็นร้านที่พวกเขาไม่เคยไปด้วยกันมาก่อน ใบเสร็จนั้นมีวันที่และเวลาที่ตรงกับคืนที่อนันต์บอกว่า เขาต้องทำงานล่วงเวลา ความสงสัยในใจของพิมพ์พลอยเริ่มเพิ่มขึ้น เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของอนันต์อย่างใกล้ชิดมากขึ้น ทุกครั้งที่เขากลับบ้านดึก หรือได้รับโทรศัพท์ที่ต้องออกไปรับข้างนอก เธอเริ่มสงสัยว่าอาจมีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง พิมพ์พลอยรู้สึกสับสนและเจ็บปวด เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เธอรักอนันต์และไม่อยากคิดว่าเขาจะทรยศต่อความรักของเธอ แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้เธอไม่สามารถเพิกเฉยต่อความรู้สึกนี้ได้ พิมพ์พลอยตัดสินใจที่จะค้นหาความจริง เธอต้องการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ และหากมีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในความสัมพันธ์ของพวกเขา เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้าและหาทางแก้ไขให้ดีที่สุด ความสงสัยและความกังวลของพิมพ์พลอยเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เธอไม่สามารถหยุดคิดถึงความเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของอนันต์ได้ วันหนึ่ง ในขณะที่อนันต์กำลังอาบน้ำ พิมพ์พลอยได้ยินเสียงโทรศัพท์ของเขา ดังขึ้นบนโต๊ะข้างเตียงเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เธอต้องรู้ เมื่อเธอหยิบโทรศัพท์ของอนันต์ขึ้นมา เธอพบข้อความจากผู้หญิงชื่อดาว ข้อความนั้นเต็มไปด้วยคำหวานและความคิดถึง เช่นคิดถึงนะคะ และอยากเจอคุณเร็วๆนี้ หัวใจของพิมพ์พลอยเหมือนถูกบีบรัด เธอไม่เคยรู้สึกเช่นนี้มาก่อน พิมพ์พลอยพยายามหาความจริงจากข้อความในโทรศัพท์ของอนันต์ เธอพบว่าทั้งสองคนมีการติดต่อกันมาระยะหนึ่งแล้ว และดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเกินกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน ข้อความที่เธออ่านทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดและสับสน หลังจากอนันต์ออกจากห้องน้ำ พิมพ์พลอยพยายามเก็บอารมณ์และทำตัวเป็นปกติ แต่ภายในใจของเธอกำลังลุกเป็นไฟ เธอรู้สึกเหมือนกับว่า โลกทั้งใบกำลังพังทลาย ในคืนนั้น พิมพ์พลอยนอนไม่หลับ เธอคิดถึงข้อความที่อ่าน และพยายามหาทางออก เธอรู้ว่า เธอไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวได้ และต้องหาทางพูดคุยกับอนันต์เพื่อหาคำตอบ เช้าวันรุ่งขึ้น พิมพ์พลอยพยายามทำตัวเป็นปกติขณะที่อนันต์เตรียมตัวไปทำงาน แต่เธอไม่สามารถหยุดคิดถึงข้อความเหล่านั้นได้ เธอตัดสินใจที่จะคุยกับอนันต์ในคืนนั้น และถามเขาเกี่ยวกับดาว เมื่ออนันต์กลับบ้านในตอนเย็น พิมพ์พลอยรอเขาอยู่ที่โต๊ะอาหาร เมื่อเขาเข้ามาในห้อง พิมพ์พลอยมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด อนันต์ฉันมีเรื่องที่อยากถามคุณ พิมพ์พลอยพูดเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ คุณรู้จักดาวใช่ไหม อนันต์หยุดนิ่งไปชั่วขณะ เขามองพิมพ์พลอยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความประหลาดใจ และกังวล ใช่ ผมรู้จักดาวเขาตอบเบาๆ เธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่บริษัท พิมพ์พลอยรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นแรง แล้วทำไมเธอถึงส่งข้อความแบบนั้นถึงคุณ อนันต์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะถอนหายใจยาว ผมขอโทษนะพลอย ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ แต่ผมกับดาว เราเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะผมรู้สึกว่าระหว่างเรามันเริ่มห่างเหิน ผมรู้ว่าผมทำผิด และผมขอโทษ พิมพ์พลอยรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกอย่างกำลังล่มสลาย เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่เธอรู้ว่า เธอต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร กับความจริงที่เพิ่งค้นพบนี้ พิมพ์พลอยรู้สึกเหมือนโลก ทั้งใบของเธอกำลังพังทลาย หลังจากที่ได้รู้ความจริงจากอนันต์ในคืนนั้น เธอไม่สามารถหยุดคิดถึงดาวและความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างอนันต์กับเธอได้ พิมพ์พลอยตัดสินใจว่าต้องหาความจริงให้ชัดเจนกว่านี้ วันต่อมา พิมพ์พลอยแซงทำเป็นปกติขณะที่อนันต์เตรียมตัวไปทำงาน แต่ภายในใจของเธอกำลังวางแผนที่จะตามเขา เธอรอจนกว่าอนันต์ออกจากบ้าน แล้วจึงออกตามไป เธอขับรถตามเขาไปยังบริษัท แต่ไม่ได้เข้าไปในทันที เธอรออยู่ในรถ หวังว่าจะได้เห็นบางอย่างที่บอกเล่าความจริงเพิ่มเติม ไม่นานหลังจากที่อนันต์เข้าไปในบริษัท พิมพ์พลอยเห็นดาวเดินเข้าไปในอาคารเดียวกัน เธอเป็นหญิงสาวที่สวย และดูมั่นใจ ความรู้สึกหึงหวง และเจ็บปวดเข้ามากัดกินใจของพิมพ์พลอย เธอตัดสินใจ ที่จะรอจนถึงเย็นเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงเวลาพักกลางวัน พิมพ์พลอยเห็นอนันต์และดาวออกมาจากอาคารพร้อมกัน พวกเขาเดินไปที่ร้านกาแฟเล็กๆ ที่อยู่ไม่ไกลจากบริษัท ทั้งสองนั่งคุยกันอย่างสนิทสนมและจับมือกัน พิมพ์พลอยรู้สึกเจ็บปวดใจ และน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พิมพ์พลอยรู้สึกว่าทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อมั่นกำลังพังทลาย เธอไม่สามารถทนเห็นภาพนั้นได้อีกต่อไป และตัดสินใจขับรถกลับบ้านทันที ตลอดทางกลับบ้าน น้ำตาของเธอไหลลงมาไม่หยุด เมื่ออนันต์กลับมาบ้านในคืนนั้น พิมพ์พลอยยังคงคิดมากกับความเจ็บปวดที่เธอรู้สึก เธอไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้อีกต่อไป และตัดสินใจที่จะคุยกับอนันต์อีกครั้ง อนันต์ฉันตามคุณไปวันนี้ พิมพ์พลอยพูดด้วยเสียงที่สั่น ฉันเห็นคุณกับดาวที่ร้านกาแฟ อนันต์ดูตกใจ และรู้สึกผิดอย่างเห็นได้ชัด พลอยผมขอโทษจริงๆ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ผมรู้สึกว่าระหว่างเราเริ่มห่างเหิน ผมเลยเผลอไปมีความสัมพันธ์กับดาว พิมพ์พลอยรู้สึกเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง คุณไม่คิดจะบอกฉันเลยใช่ไหม คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่สำคัญอีกต่อไป อนันต์มองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ผมรู้ว่า ผมทำผิด และผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณให้อภัย พิมพ์พลอยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป เธอรู้สึกสับสนและเจ็บปวด แต่เธอก็รู้ว่าเธอต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง และความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหน มันจะเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของเธอ หลังจากการตามติด และเห็นความจริงด้วยตาของเธอเอง พิมพ์พลอยรู้ว่า เธอไม่สามารถอยู่ในสภาพนี้ได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจที่จะคุยกับอนันต์อย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมาเพื่อหาคำตอบ และตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา คืนหนึ่ง หลังจากที่อนันต์กลับบ้าน พิมพ์พลอยนั่งรอเขาอยู่ที่โต๊ะอาหาร สีหน้าของเธอเคร่งเครียด อนันต์เห็นความผิดปกติ และรู้ว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้น อนันต์เราต้องคุยกัน พิมพ์พลอยกล่าวด้วยเสียงที่แน่วแน่ อนันต์นั่งลงตรงข้ามเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล พลอย ผมรู้ว่าคุณต้องการถามอะไร ผมขอโทษจริงๆ ที่ทำให้คุณต้องมาเจ็บปวดแบบนี้ ฉันไม่ต้องการคำขอโทษฉันต้องการความจริง พิมพ์พลอยกล่าว คุณกับดาวมีความสัมพันธ์กันจริงๆใช่ไหม อนันต์หลบสายตาไปชั่วขณะก่อนจะตอบ ใช่พลอย ผมยอมรับว่าผมมีความสัมพันธ์กับดาว แต่ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ผมรู้สึกว่าระหว่างเรามันเริ่มห่างเหิน และผมก็เผลอไป น้ำตาของพิมพ์พลอยเริ่มไหลลงมา คุณไม่คิดจะบอกฉันเลยใช่ไหม คุณรู้ไหมว่า ฉันรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นคุณกับเธอที่ร้านกาแฟ อนันต์รู้สึกผิดอย่างลึกซึ้ง ผมขอโทษจริงๆ พลอย ผมรู้ว่าผมทำผิด ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณให้อภัย ผมรักคุณ และไม่อยากเสียคุณไป พิมพ์พลอยรู้สึกสับสน และเจ็บปวดเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่เธอรู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ ฉันต้องการเวลา พิมพ์พลอยกล่าว ฉันไม่สามารถให้อภัยคุณได้ทันที ฉันต้องคิด และตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของฉัน และความสัมพันธ์นี้ อนันต์พยักหน้าอย่างเข้าใจ ผมเข้าใจพลอย ผมจะรอคุณ และผมจะทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าผมยังรักคุณ และพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง พิมพ์พลอยถอนหายใจลึก ฉันหวังว่าเราจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ แต่ในตอนนี้ ฉันต้องการเวลา และพื้นที่เพื่อคิด หลังจากการสนทนาครั้งนี้ พิมพ์พลอยรู้สึกว่าหัวใจของเธอ หนักแน่น แต่เธอก็รู้สึกว่ามันเป็นขั้นตอนสำคัญในการหาทางออกจากความเจ็บปวดนี้ เธอต้องการเวลาเพื่อค้นหาความรู้สึกของตัวเอง และตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไปในอนาคต พิมพ์พลอยใช้เวลาหลายวันในการอยู่คนเดียว และคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง และตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์กับอนันต์ ทุกครั้งที่เธอนึกถึงความทรยศของเขา หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบรัด เพื่อนสนิทของพิมพ์พลอยรู้สึกถึงความเศร้าของเธอ และพยายามให้กำลังใจ พิมพ์พลอย ถ้าเธอรู้สึกว่าอนันต์สมควรได้รับโอกาสอีกครั้ง เธอต้องทำตามความรู้สึกของตัวเอง แต่อย่าลืมว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะเจ็บปวด และต้องการเวลา พิมพ์พลอยฟังคำแนะนำของเพื่อน และตัดสินใจที่จะให้เวลาและโอกาสกับอนันต์ เธอตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมาอีกครั้ง ในคืนหนึ่ง พิมพ์พลอยเรียกอนันต์มานั่งที่ห้องนั่งเล่น ทั้งสองนั่งลงที่โซฟา สายตาของพิมพ์พลอยเต็มไปด้วยความตั้งใจ อนันต์ฉันคิด และตัดสินใจแล้ว พิมพ์พลอยพูด ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ฉันยังรักคุณ และไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเราจบลงแบบนี้ฉันยอมให้คุณพิสูจน์ตัวเอง แต่คุณต้องทำให้ฉันเชื่อใจคุณอีกครั้ง อนันต์ฟังด้วยความหวัง พลอย ผมขอบคุณที่ให้โอกาสผม ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเชื่อใจ และรักผมอีกครั้ง ทั้งสองตกลงที่จะเริ่มต้นใหม่ โดยให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น พวกเขาเข้ารับการปรึกษาจากนักจิตวิทยา เพื่อช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาแข็งแรง พิมพ์พลอย และอนันต์เริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น เช่น การทำอาหารเย็นด้วยกัน การออกไปเดินเล่น และการพูดคุยเปิดเผยเกี่ยวกับความรู้สึกของแต่ละคน นักจิตวิทยา แนะนำให้พวกเขาฝึกฝนการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และการแสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผย วันหนึ่ง อนันต์เตรียมอาหารเช้าสำหรับพิมพ์พลอย เขาพยายามแสดงให้เห็นว่า เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และใส่ใจในความรู้สึกของเธอ พิมพ์พลอยรู้สึกประทับใจ และเริ่มรู้สึกว่าความรักและความเชื่อใจกำลังกลับมา พิมพ์พลอยไม่สามารถให้อภัยอนันต์ได้ในทันที แต่เธอก็รู้สึกว่าความรักของพวกเขากำลังกลับมา เธอเริ่มเปิดใจและยอมรับว่าอนันต์กำลังพยายามปรับปรุงตัวเอง ทั้งสองเริ่มมองเห็นความสำคัญของการสื่อสารและการใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น การปรึกษาจากนักจิตวิทยาช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงความสำคัญของการให้และรับในความสัมพันธ์ ทั้งสองเรียนรู้ว่าการให้อภัยต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่หากพวกเขาร่วมมือกัน พวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ ในช่วงเวลานี้ พิมพ์พลอย และอนันต์เริ่มรู้สึกว่าความรักและความเชื่อใจที่เคยสูญเสียไปกำลังกลับมา ทั้งสองเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์และเชื่อว่าพวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและมีความสุขยิ่งขึ้นกว่าเดิม หลังจากการเผชิญหน้ากับความจริงและการเริ่มต้นใหม่ พิมพ์พลอย และอนันต์ก็ได้ผ่านการปรับตัวที่สำคัญ พวกเขาเริ่มใช้เวลาและความพยายามในการสร้างความเชื่อใจและความรักขึ้นมาใหม่ พิมพ์พลอย และอนันต์เข้ารับการปรึกษาจากนักจิตวิทยาเป็นประจำ นักจิตวิทยาได้ แนะนำให้พวกเขาฝึกฝนการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และการแสดงความรู้สึกอย่างเปิดเผย การพูดคุยกันทุกวันช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงความรู้สึกและความต้องการของแต่ละคนมากขึ้น หนึ่งในเทคนิคที่นักจิตวิทยา แนะนำคือ เวลาหรือการใช้เวลาพิเศษ เพื่อทำกิจกรรมที่ทั้งสองชอบร่วมกัน พิมพ์พลอย และอนันต์ เริ่มทำกิจกรรมเล็กๆ ที่เคยทำร่วมกัน เช่น การทำอาหารเย็นด้วยกัน การเดินเล่นริมทะเล และการดูหนังที่บ้านในคืนวันเสาร์ ในช่วงเวลานี้ อนันต์พยายามแสดงให้พิมพ์พลอยเห็นว่า เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และใส่ใจในความรู้สึกของเธอมากขึ้น เขาทำสิ่งเล็กๆ เพื่อแสดงความรักและความเอาใจใส่ เช่น การเตรียมอาหารเช้า การซื้อดอกไม้ให้เธอ และการฟังเธอ อย่างตั้งใจเมื่อเธอมีเรื่องอยากพูด พิมพ์พลอยรู้สึกประทับใจในความพยายามของอนันต์ แม้ว่า เธอจะยังคงรู้สึกเจ็บปวดจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่เธอก็เริ่มเห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังดีขึ้น เธอเริ่มเปิดใจ และยอมรับว่าอนันต์กำลังพยายามปรับปรุงตัวเองจริงๆ นอกจากนี้ พิมพ์พลอยและอนันต์ยังเริ่มทำกิจกรรมใหม่ๆ ร่วมกัน เพื่อสร้างความทรงจำที่ดี เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมชุมชน การเดินทางท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์ ทั้งสองเรียนรู้ว่าการทำกิจกรรมร่วมกันช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และทำให้พวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้น ในช่วงเวลานี้ อนันต์เลิกติดต่อกับดาวโดยสิ้นเชิง เขาทำทุกวิถีทางเพื่อให้พิมพ์พลอยเชื่อใจและมั่นใจว่า เขายังรักเธอ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ พิมพ์พลอยเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวอนันต์ และความรักของพวกเขาก็เริ่มกลับมา พิมพ์พลอย และอนันต์เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดี ต้องการการสื่อสารที่ดี และความพยายามร่วมกัน พวกเขาเริ่มเห็นความสำคัญของการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน และการแสดงความรักและความเอาใจใส่ในทุกๆวัน หลายเดือนผ่านไป ความรักและความเชื่อใจระหว่างพิมพ์พลอย และอนันต์เริ่มกลับมา พวกเขาเรียนรู้ว่าการผ่านอุปสรรคและความยากลำบากทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแข็งแรงและมั่นคงยิ่งขึ้น หลังจากการปรับตัวและพยายามสร้างความเชื่อใจขึ้นมาใหม่ พิมพ์พลอยและอนันต์เริ่มรู้สึกถึงความรักและความสัมพันธ์ที่กลับมาแข็งแรงขึ้นกว่าที่เคย ทั้งสองเรียนรู้ว่าการผ่านอุปสรรคทำให้พวกเขาเข้าใจและรู้จักกันมากขึ้น อนันต์ยังคงทำทุกวิถีทางเพื่อแสดงให้พิมพ์พลอยเห็นว่า เขาพร้อมที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมที่แสดงถึงความรัก และความเอาใจใส่ในทุกๆวัน เขาจะเขียนข้อความเล็กๆ เพื่อให้กำลังใจพิมพ์พลอย วางไว้ในที่ที่เธอจะพบ เช่น ในกระเป๋าถือ หรือบนโต๊ะทำงานของเธอ พิมพ์พลอยก็พยายามเปิดใจ และแสดงความรักกลับคืน เธอเริ่มพูดคุยเปิดเผยความรู้สึกของเธอมากขึ้น และรับฟังอนันต์อย่างจริงใจ ทั้งสองเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และการให้เวลากับกันและกัน การเข้ารับการปรึกษาจากนักจิตวิทยาช่วยให้พิมพ์พลอย และอนันต์เข้าใจถึงความสำคัญของการให้และรับในความสัมพันธ์ พวกเขาเรียนรู้วิธีการจัดการกับความขัดแย้ง และความเครียดในชีวิตคู่ และหาวิธีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเข้มแข็งขึ้น วันหนึ่ง อนันต์ได้จัดทำเซอร์ไพรส์เล็กๆ ให้พิมพ์พลอยด้วยการจองวันหยุดสุดสัปดาห์ที่รีสอร์ทริมทะเล พิมพ์พลอยรู้สึกตื่นเต้น และซาบซึ้งใจมาก ในทริปนี้ ทั้งสองได้ใช้เวลาพักผ่อน และสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน พวกเขาได้พูดคุยและหัวเราะกันเหมือนในช่วงแรกๆ ของความรัก ในคืนหนึ่ง ที่รีสอร์ทอนันต์ได้นำพิมพ์พลอยไปที่ชายหาดเพื่อชมพระอาทิตย์ตก ทั้งสองนั่งลงที่ผืนทราย อนันต์หยิบกล่องเล็กๆ ออกมา และเปิดเผยแหวนที่อยู่ข้างใน พลอย ผมรู้ว่าเราผ่านอะไรมา แต่ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ความรักของเรายืนยาวและแข็งแรงกว่าที่เคย ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมรักคุณมากและผมจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดอีกอนันต์พูดด้วยความจริงใจ พิมพ์พลอยรู้สึกตื้นตัน และน้ำตาไหลออกมา ฉันก็รักคุณอนันต์ และฉันเชื่อว่าเราสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกัน ทั้งสองสวมกอดกันใต้แสงพระอาทิตย์ ที่กำลังลับขอบฟ้า เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข พิมพ์พลอย และอนันต์รู้ว่าความรักของพวกเขากำลังแข็งแรง และมั่นคงยิ่งขึ้น พิมพ์พลอย และอนันต์กลับมาจากทริปด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวังและพลัง ทั้งสองเริ่มมองเห็นว่าการผ่านอุปสรรคและความยากลำบากทำให้ความรักของพวกเขามีความหมาย และเข้มแข็งยิ่งขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป พิมพ์พลอย และอนันต์สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและมีความสุข พวกเขารู้ว่าความรักต้องการความพยายาม ความซื่อสัตย์และการให้อภัย และพวกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักของพวกเขายืนยาวและมั่นคง สุดท้าย พิมพ์พลอย และอนันต์ได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการให้และรับ การปรับตัว และการให้อภัย ทั้งสองมองเห็นว่าอนาคตของพวกเขาเต็มไปด้วยความสุข และพวกเขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกัน หลังจากฟังคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ